สบายดีทุกคน สำหรับเช้าวันเสาร์เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศในการลงแปลงบักเขือ ที่ว่าได้สำเร็จไปแล้วเนาะ ในการลงบักเขือ เดี๋ยวเฮาจะพาไปเบิ่งนะทุกคนเนาะ แปลงนี้ก็จะมีประมาณอยู่เกือบเคิ่งไร่นี่แหละ ประมาณเกือบเคิ่งไร่ ค่อนข้างใหญ่หน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่จะเป็นต้นมะเขือที่เฮาลงไปเรียบร้อยแล้ว แล้วมีการหุ้มเฟืองเนาะ เพื่อให้เก็บความชื้น เพราะว่าเวลาตอนสวยมามันแดดฮ้อนหลายทุกคน ถ้าว่าบ่หุ้มเฟืองแบบนี้เนาะ มันจะระเหยน้ำออกไป แล้วเฮ็ดให้ดินแห้งไวเนาะทุกคนเนาะ สำหรับการลงมะเขือของเฮาก็ถือว่าสำเร็จไป ที่เหลือก็มีแต่ບົວລະບັดฮักษาเนาะ เพื่อให้มันงอกเงย เพื่อจะได้ฮับหมากผล เดี๋ยวเป็นอันใดต่อไป เดี๋ยวเฮาจะมาเฮ็ดคลิปให้ทุกคนเบิ่ง